มาแล้วมาแล้ว แกงปลาใส่แตงโมค่ะพี่น้อง
โอ้ เป็นหยังแน่ล่ะ คือเต็มพาข้าวโจโก้
อันนี้ปิ้งไก่ โอ้ ปิ้งไก่ นุ่มๆ กินได้อยู่ดอก
แต่แตงโม มาแกงใส่คือแซ่บแต่ละ
อ่ะ กินฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ แซ่บๆ คันได้ซดน้ำแกงฮ้อนๆ สิเบิ้ลเลยเด้พี่น้อง ฮู้เลยว่าแซ่บ แซ่บบ่แซ่บลาวก็ซดจั่งซี้ล่ะ มันคุณยาย เพราะว่าลาวมักซดน้ำ พอดีกับอากาศเย็นๆ หนาวๆ ได้ซดน้ำแกงอุ่นๆ ฮ้อนๆ แซ่บหลาย มักหลายค่ะ จั่งซี้มักแซ่บนัว หุ่นน่ะ ยิ้มเปื่อยๆ เนี่ย ตามสะดวกตามสบายเลย
ปิ้งไก่ พอดีอยู่เด้ล่ะ
ปิ้งไก่นุ่มๆ ไก่พันธุ์ บ่แม่นไก่บ้าน ถ้าไก่บ้านมันจั่งเหนียว มันจั่งหยำบ่ได้ ลูกหลานเอฟซีก็สิถามอยู่เนาะ คุณยายคือกินไก่ได้ บ่คะลำบ่ คุณยายบ่คะลำนะคะ กินได้ทุกอย่าง บ่แสลงค่ะ กินได้ทุกอย่าง
คะลำได้หยัง
บ่คะลำดอกค่ะ กินได้ทุกอย่าง ตีแต่มันน้อย <laughs> แซ่บบ่ยาย
สุดยอดเลยวะ
สุดยอดเลย นานๆ ครั้งจะได้กินแกงแตงใส่ปลา ฟังเสียงซดก็ฮู้แล้วว่าแซ่บ ปิ้งไก่ชิ้นใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง กับทอดปลา นี่ ทอดปลาแห้งค่ะ ทอดปลาแห้งนุ่มๆ แดดเดียวกินได้ คุณยายก็กินได้ เอากิน เฮ็ดเวียกก่อน แซ่บบ่ปิ้งไก่
นุ่มดีอยู่
กินได้อยู่แม่นบ่
เออ
เฮ็ดเวียกไปนำจะได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นหาของให้ยายกิน
เนี่ยล่ะลูกหลาน พุ้นล่ะ
เฮ็ดเวียกไปนำ ย่างวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง คันหาข้าวให้ยายกินก็ทำงานควบ จั่งซี้ล่ะ กิจวัตรประจำวันของ buapan จั่งซี้ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็หาข้าวให้แม่กิน ก็เฮ็ดงานบ้านก๊อกๆ แก๊กๆ ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
อืม ร้อนดี เพียงปะ มันก็ยำได้บ่
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ